วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานพิธีเปิด โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี กลุ่มที่หนึ่ง โดยได้รับเกียรติจากนางสาวอัชรา ศิริรัตนากร หัวหน้ากลุ่มงานโภชนาศาสตร์ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช บรรยายให้ความรู้ เรื่อง ความรู้ด้านโภชนาการ อาหารเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุ และกิจกรรมออกกำลังกายเต้นแอโรบิกประยุกต์ เพื่อสุขภาพผู้สูงอายุ จากนางสุรีสารวร ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี